แต้ม สาม ศูนย์
มาดูเหลี่ยมนี้กันบ้างครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ตาอ่อนนุชนะครับต่อสองหนึ่งครับ คู่เดิมนะครับคู่เดิมนะครับป๋าติ๊ก ป๋าติ๊กกับพี่นิวนะครับ
ศูนย์สาม
เหลี่ยมนี้ครับงูดินชนะไปแล้วนะครับ วันนี้ตาอ่อนนุชครับลองดูบ้างครับ
ก็ดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
ผ่านมวยเก๋าอย่างป๋าติ๊กได้หรือเปล่าครับ
สามศูนย์
สามต่อศูนย์ครับ ออกหลังครับ
ออก
ต้ากระแทกก็ได้ต้ากระแทกก็ได้หยอดก็ได้ใส่เสื้อดำอย่างเดียว
ศูนย์สาม
ต้าต้า
ได้แต้ม
ต้า
จับเล่นเฉยๆ
ตีหัวอย่างเดียว มาเสิร์ฟแล้วมาเสิร์ฟแล้ว
หนึ่งสาม
มามวยซุ่มครับจะมาเอาเก็บเหลี่ยมนี้หรือเปล่าครับ แพ้งูดินไปแล้วครับเอาไม่อยู่ครับ ติดแล้วครับ เอาแย่งกันแล้วครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เหมือนเดิมครับปาติ๊กครับร้องราคาครับตามอยู่สามแต้มครับยังร้องราคาเสมอครับ
สาม หนึ่ง
ขานอกก็ไม่กล้าเล่นครับมันยังไงกันแน่ เสิร์ฟไป โรยหัว ปาติ๊กโรยมาพี่นิว โมงออกไปเลยครับ
ได้แต้ม สี่หนึ่ง เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาแล้วครับ จะดึงหรือเปล่าไม่รู้ครับ
หนึ่ง สี่
เสิร์ฟไม่ข้ามครับ อยากเห็นออกเต็มจริงๆครับจะดึงสองเหลี่ยมเลยหรือเปล่าครับ
สี่
ชวนเตะสักห้าพันนะจะได้รู้ป่ะ
หนึ่ง
ห้าพันต้องสองสองแล้ว
เอาโอ้โหตาต้าเสียง่ายไปหรือเปล่าครับ ดึงอีกเหรอ
หัวมันไว้เพื่อ
หนึ่ง สี่
หนึ่งต่อสี่ครับ เอาต้า โอ้โหยังไง ตีหัว ปาติ๊กจับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
กินเลยนะแดงนิดเดียว
สี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่ง เปิดหัวมาพี่นิวโรยขึ้นมา ตีไม่ข้ามเข้าแดด
ได้แต้ม
เขาเล่นละครอยู่หรือเปล่าปะน่ะ โอ้ได้เล่นละครเต็มที่เลย
เอาราคามาขู่เฉยๆหรือเปล่า
ห้า หนึ่ง
ห้าต่อหนึ่ง ถ้ายงอย่างอย่างเดียว อาติ๊กโรยขึ้นมา ตีหัว
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาแล้วครับ สามรองครับ
หนึ่ง ห้า
อ่อยจนไม่มีราคาครับเอาตา จับสองไปไหนทันไหม โอ้โห
ได้แต้ม สองห้า
สองต่อห้าครับ เสิร์ฟมา ตาเซนิดนึง ตีหัวปาติ๊ก
เสีย
เสียครับ
ห้า สอง
ห้าต่อสองครับ ตาเสิร์ฟโยงไปหลังพี่วินเปิดหัวปาติ๊ก โรยขึ้นมาห่างตีโอ้โห
ต้ากระแทกมาก
เปลี่ยนเสิร์ฟ
กระแทกมาก หยอดมาก
สองห้า
สองต่อห้าครับ ถ้าจับหนึ่งลั่นไปนิดนึง โอ้ยังหม่งได้ครับ
ก็ฟาว
ฟาวโอ้โห
ได้แต้ม
เอาแล้วครับไล่เข้ามาครับ มวยซุ่ม
สามห้า
สามต่อห้า โรยมาใหม่ ลูกสองไปไหนลูกสาม โอ้ยทันปาติ๊ก โรยมาพี่นิวตีจับอยู่ไหมหน้าแปรกินพี่นิวเปิดหัว ปาติ๊กโรยมาห่าง ตีแก้เจ้าต้า
ตะกร้อฟาว
โอ้โห
ได้แต้ม
เสียแต้มนะครับเจ้าต้าครับ
โอ้ยสนามนี้ทำไม ตะกร้อมันทำไมเป็นแบบนี้วะ
สี่ ห้า
สี่ต่อห้าครับ เสิร์ฟไปไหนครับ
ตก ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับ เสิร์ฟไปลงขา ปาติ๊กโรยขึ้นมา โมงไปทางไหน
เปลี่ยนเสิร์ฟ
หลอกกันจนงงหมดนะครับเหลี่ยมนี้
สี่ ห้า
สี่ต่อห้า ต้า เปิดหัว ตีหัวหยอดโอ้โหเอาแล้วครับ ล็อกเกมเสิร์ฟครับ
ห้า สี่
ห้าต่อสี่
ตรงหัวตรงหัวเออ
โอ้โหมงเสียเองครับ
ได้แต้ม
เสียไม่เป็นหรอก
มัด บัด
ข้างไปข้าง
เสือเสือ มาใครเปิดเสิร์ฟมาเปิดเสิร์ฟ สองสอง มา
มึงจะเล่นอีกแล้ว
ร้อยเดียว
ป๋าติ๊กบอกร้องสองครั้งแล้วนะร้องสองครั้งแล้วไม่เล่น
มึงจะเล่นอีกมึงจะเล่นให้เหลือให้เหลือคารถได้แบบ
นักกีฬาพร้อม
ร้อยเดียวก็ว่าให้ครับ
หก สี่
หกต่อสี่ครับต้าอ่อนนุชเสิร์ฟมาป๋าติ๊ก โรยขึ้นไปครับ ตี
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อครับเล่นต่อครับเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อกรรมการบอกเองครับ
เอาแปะข้ามมาครับ ออก
เล่นเลยครับเล่นเลยกรรมการขานเองครับดูว่าเสียไม่เสียนะครับ อย่าชะงักนะครับ กรรมการไม่ขานนี่เล่นต่อเลยนะครับ
เอาครับเปลี่ยนทรงครับ
สี่หก
สี่ต่อหก ตีหยอดพี่นิว ป๋าติ๊กโรยขึ้นมา ตายังจับได้โอ้ยลอยหลังลอยหลังเปิดหัว
เปลี่ยนเสิร์ฟ
จัปเปอร์ จัปเปอร์เบิ้งซอยกรรมการแรกเนี่ยแดดต้องตานะนะ
หก สี่
ช่วยกัน
หกต่อสี่ครับ
ต้องตา
ที่มาพี่นิวเปิดหัว
เห็นมาเด่นน่ะ
ติดเข่าต้า แก้มา พี่นิว
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ล็อกไว้ได้ครับ
กันแดดต้องตากรรมการนึงนะ
สองต่อ
สี่หก
สี่ต่อหกครับพี่นิวเสิร์ฟไปตรงตัวเลยต้า ลากมา หยอดไม่หยอด โรยขึ้นไป โอ้โห
ได้แต้ม
ได้แต้มครับ
ตะโก้ โก้มาเหลี่ยมแบบนี้ยืนเปิดเหลี่ยมตะโก้
ห้า หก
ห้าต่อหก
ไอ้บ่เตะเปิดเลี่ยมไอ้บ่เปิดเหลี่ยมให้ใครได้ไม่แต่พอเปิดเหลี่ยมให้ไม่ได้กินนะไอ้บ่เคยเตะเปิดเหลี่ยมให้
เริ่มอยู่กึกแล้ว
ต้าแก้หัวมาไม่ข้าม
ได้แต้ม
หกเท่ากันครับ
หก หก
หกเท่ากัน
มันเล่นไม่ได้ ราคาอะไรราคาอะไรเล่นการพนันครับ
ไม่ผ่านสายตาครับไม่ผ่านสายตาเซียนนะครับ เหลี่ยมนี้
หกหก
หกเท่ากันครับ นอกจากเจ้าต้าจะทำเสียเองครับ ไม่ทันครับ
ได้แต้ม
ใครจะเป็นเหยื่อใครครับมา
เจ็ด หก
เจ็ดต่อหก เสิร์ฟหยอดไปปาติ๊กไม่ข้ามอีก
หก เจ็ด
หกต่อเจ็ด
เพราะว่าเดียวกันมัน เสิร์ฟไปเด็ด
โอ้ไหลลงครับ
มันไม่ใช่แล้ว
ตาไปไหนครับ มงออกหลัง
ได้แต้ม เจ็ดเจ็ด
เจ็ดต่อเจ็ดครับ
เปิดเหลี่ยม ใต้ใต้
ทันไหมปาติ๊กหลังเท้า แพ้ โอ้
ได้แต้ม
แก้ได้ดีครับ
แปดเจ็ด
แปดต่อเจ็ดครับขึ้นน้ำแล้วครับ โอ้โหตั้งไม่เข้าเลยครับ หยอดปาติ๊ก ติดเข่า โอ้โหติดเกี่ยวแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว เอ้ยออกแล้วออกแล้ว
ได้แต้ม
ตื่นเลขก็มาตื่นตื่นจังเทียนะ
ต้องออกแล้ว ไม่มีราคาครับ
โอ้ยได้หน่อยเดียวเวลามาอ่านว่ามัน
เก้าเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวหายใจไม่ทันครับกินน้ำ อ่านักกีฬาพร้อม เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดครับ
เออโดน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  กูก็เอาแล้ว เริ่มแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลย เอ้ย
ไม่ได้แต้มครับลูกนี้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ล็อกแต้มไม่ได้ครับสำหรับต้าอ่อนนุช ตอนนี้ครับกลับมาตามอยู่สองแต้มครับ
เจ็ด เก้า
เจ็ดต่อเก้าครับ ล็อกมาครับ
นี่เปิดดีแล้วเปิดดีแล้ว
เปิดหัว เปิดดีชงดี
เสียเสีย เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดครับ เปิดโป่งไหมต้าทันไหม ไม่เข้าแล้วสอง
โอ้ถอยทันแล้วด้วย เออ
ได้แต้ม
ล็อกแล้วครับเอาแล้วครับเซตนี้
สิบ เจ็ด
สิบต่อเจ็ดครับ ลากไม่เข้าเลยครับสำหรับต้าครับ เปิดหัว เอาติดหัวแล้วครับต้าล็อกแต้มไว้
เมียข่อยเมียข่อย
ทันไหมต้าโอ้โหขาอ่อนครับ
ได้แต้ม ตะกร้อลูกเดียวเกมสิบเอ็ดเจ็ด
เจ็ดต่อเจ็ดครับ โอ้ต้า ล็อกไว้ไหม โอ้โหเปิดเสียครับ
ทำทรงเดิมก่อนทำทรงเดิมก่อนเดี๋ยวก็รู้
เอาโอกาสสุดท้ายครับสำหรับเจ้าต้าครับ ฝั่งนี้ครับ
มึงบ่ต้องโอนนะ
ศรีนครินทร์ ศรีนครินทร์หกสี่
ใจปากแค่ ว่ากูไว้ทาน ว่าเป็นมึงบ่ให้ เอา บ่ให้แล้วก็บ่ให้
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
คนอื่นก็มีหลาย
เสิร์ฟมาครับปาติ๊ก โรยขึ้นไปครับ ตีไปโผงหลังไปครับต้าหักแต้มได้ไหม เอาแล้วครับ
ได้แต้ม
ต้องฮึดสู้นะครับเพราะว่าทางนี้เขาเอาแล้วครับ ขึ้นไปรอแท่นครับสบายใจครับ ยังดึงได้อยู่ครับสามสี่ลูกครับ
แปด สิบเอ็ด
สำหรับฝั่งนี้ครับแปดต่อสิบเอ็ดครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
หลังหลังมายืนคุมเต็ม
สิบเอ็ด แปด
แต้มเดียวครับสิบเอ็ดต่อแปด ต้าล็อกได้ไหม ยังล็อกไว้ได้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไปแลกข้ามไป ต้าดีกว่ามั้ง ไอ้ลูกได้เจนไป
แปดสิบเอ็ด
ต่อสิบเอ็ดครับ ไม่ปล่อยแล้วนะครับลูกนี้ครับ ฝั่งนี้ไม่ปล่อยแล้วครับ ล็อกทุกเม็ดแล้วครับตอนนี้
สิบเอ็ด แปด
เอ็ดต่อแปด ต้า
แล้วก็เกมขอบคุณนักกีฬาสองทีมด้วยนะครับ
ก็เกมครับเปิดเสียครับลูกนี้ สิบสองต่อแปดครับต้าอ่อนนุชครับแพ้ไปครับ
เอาคู่ต่อไปเลยนะครับประกบกันเลยนะครับ